วันนี้ใครเป็นพ่อเป็นแม่คนลูกไม่มีสตางค์แม่ลูกไม่มีตังพ่อแม่เนี่ยถึงแม่พ่อแม่ไม่มีเงินนะครับแต่ได้ข่าวลูกลำบากคนที่เจ็บปวดกว่าลูกคือพ่อแม่แล้ววันนี้อลัลลอฮ์กับเราขนาดไหนอ่ะบ่าวขออลัลลอฮ์ร้องไห้บ่าวขออลัลลอฮ์ยกมือบอกยาลบยาอัลลอฮ์ยาอัลฮัมมนยาอัลฮิมยาคาริมเรียกชื่ออัลลอฮ์ี่น้องด้วยน้ำตาอลัลลอฮ์ได้ยินแล้วครับอลัลลอฮ์เห็นทันแล้ว อัลลอฮ์รู้แล้วว่าท่านลำบากแต่เพื่ออะไรเพื่อเจ้าจะได้ใกล้อัลลอฮ์มากขึ้นเชื่อมัน่นเบาอัลลอฮ์ะจะช่วยใกล้นิดเดียวแล้วจะทอก็อรีบุนนิดเดียวเดี๋ยวอัลลอฮ์ช่วยดูอดทนไหมสอบบัดไหมผ่านไหวไหมบาวของข้าไปได้หรือไม่เขาเชื่อมันไหมว่าอัลลอฮ์ช่วยยิ่งหนักเท่าไรอัลลอฮ์ยิ่งช่วยหนักแล้วยิ่งใหญ่เท่านั้น